ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวเรื่อง การ ใช้ Inverter ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และได้พลังงาน ที่ มาก โดย การ ใช้ให้ อุปกรณ์ควบ ใกล้เคียงกันเท่าที่จะ ทำได้นะครับ ก็เดิมที แบตเตอรี่สองลูก แล้วก็แผงผมเป็นสองร้อยแปดสิบก็ต้องชาร์จลงที่ ยี่สิบสี่โวลต์ อันนี้ ผมมาชาร์จเป็นยี่สิบสี่แล้วต่อเป็น อนุกรมกัน แต่ผม มาใช้ Inverter ขนาด 12 โวลต์ ก็ ต่อแยกออกไปเป็น สิบสอง โดยใช้ การชาร์จลง ยี่สิบสี่ เวลาการดึงกระแส ในการที่เอาไปใช้ กับแสงสว่างหรือเอาไปใช้กับตู้เย็นเครื่องซักผ้าอย่างเงี้ย ผมเข้าใจว่า แบตเตอรี่ชาร์จ ไม่ได้เต็มแล้วก็ ใช้แป๊บเดียวก็เกิดการเตือนของ Inverter ซึ่ง Inverter ห้าร้อยวัตต์นี่ ไม่น่าจะเตือนไวเนาะ ที่ใช้ก็คือตู้เย็นแล้วก็ แสงสว่าง นะครับ ก่อนหน้านั้นก็ใช้ได้ตามปกติ ก็เข้าใจว่า เป็นอุปกรณ์ควบหลายๆอย่างโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการก็ ลองสังเกตและสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆจน รู้และกระจ่างว่า ตัว ชาร์จลงแบตเตอรี่ ขนาด ยี่สิบสี่แล้วมาต่อเป็นสิบสอง มัน จะ ไม่ได้ กระแส ที่ตอบสนองเราเต็มที่ ก็คือ วิธีการของมันก็คือ ตัวชาร์จต้องการลงยี่สิบสี่ เราก็ชาร์จลงยี่สิบสี่ก็คือเต็มแมตก็แป๊บเดียวก็ รู้สึกได้ว่าการชาร์จ มีประสิทธิภาพและเข้าแบตเตอรี่ได้เต็มร้อย ดูจากเรท แผงบอกสเกลเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ เริ่ม เต็มร้อย ไวขึ้น แต่เวลาเราใช้ ในการ ใช้แสงสว่างหรือใช้เกี่ยวกับ ซักผ้าตู้เย็นมั่งก็ Inverter เริ่มมีปัญหาก็ มีการกระชากไฟอย่างแรงแล้วก็ กระแสไม่ไม่เพียงพอ ตามที่เราเคยทำมา ก็ มาไล่ไปไล่มา เกิด เหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิด ก็บางท่านอาจจะ รู้และไม่รู้นะผมก็เพิ่งมารู้ด้วยตัวเองว่า วิธีการที่เราใช้ การ ต่ออนุกรมเป็นยี่สิบสี่แต่เรามาดึงออกไปสิบสองก็เท่ากับเราใช้แค่แบตเตอรี่ลูกนี้ลูกเดียว ครับในเมื่อ ฝั่งนี้เป็นยี่สิบสี่ก็จริง โยงกันแต่เราไม่ได้เอา Inverter มาโยงขั้วบวกขั้วลบตามยี่สิบสี่ ก็เลยกลายเป็นดึงกระแส ไม่เท่ากันทำให้พลังงานที่จะเอาไปใช้ลดน้อยลงแล้วก็ สั้นลง สลับสับเปลี่ยนไปมาก็เลยลองเป็นขนานดู พอขนานการชาร์จของแบตเตอรี่ซึ่งมันเป็น แผงชาร์จโดยยี่สิบสี่อยู่แล้ว แล้วก็ การสลับสับเปลี่ยนบ่อยๆทำให้ solar charger ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเริ่ม รวนในการ จดจำ จาก สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เป็น สิบสอง มีการเซตค่าใหม่อยู่เรื่อย ก็เลยกลายเป็นที่มา ต้องรื้อและทำดูว่ามันเกิดเหตุผลประการใด สรุปว่า ไอตัว ที่ ชาร์จ เป็น ยี่สิบสี่ หรือต่ออนุกรมถูกต้องแล้ว แต่เวลาเราดึงโหลดไปใช้กับ Inverter เนี่ย เราไปพ่วงหนึ่งลูกเพื่อที่จะใช้ สิบสอง กับตัว Inverter มันใช้การไม่ได้ ใช้ได้แต่ แต่กระแสที่รับมันน้อยลงแล้วก็ มันไม่ได้ไม่ได้ตามสเปคที่เรากำหนดไว้ อันนี้ก็เลยกลายเป็นสับเปลี่ยนเป็น ต่อขนานกันเป็น สิบสอง ทั้งคู่ ณ ปัจจุบันใช้ได้ เต็มร้อยแล้วก็คือใช้ได้ตามปกติที่เราเคย ทำมา แล้วก็ยืดอายุการใช้งานคือมีกระแสตอบรับ ออกมาเต็มร้อย ก็ ถือว่าโอเค ถ้าอยากจะใช้ให้กระแสที่ชาร์จลง ยี่สิบสี่ เต็มไวก็ เราต้องเปลี่ยน Inverter ตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ ด้วย ทั้งที่แผงก็จะออกมา ยี่สิบสี่ คือ สามสิบหกถึงสี่สิบ โวลต์ ก็เลยกลายเป็น เอา solar charger ตัวนี้เป็นตัวดัก ปรับสถานะจาก ยี่สิบสี่ มาเป็น สิบสอง ก็พลังงานที่ลงมาก็อาจจะ drop ลงไปครึ่งหนึ่งในการชาร์จนะครับแต่ไม่เป็นไร ขอให้กระแสที่เราได้รับจริงๆมันตามสเปคที่เปอร์เซ็นต์ที่บอก ก็ปกติใช้ ยี่สิบสี่ ปุ๊บ rate scale ที่แจ้งสถานะเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เต็มร้อยตลอดแต่ เวลาใช้กระแสจริงๆก็ไม่ถึง แป๊บเดียวก็หมดแล้ว Inverter เริ่มร้อง ส่วนในสายตัวนี้ที่ผมเสียบไว้นี่คือการใช้อะแดปเตอร์ช่วย ผมมามีแนวคิดว่ากระแสออก จากแผงเยอะผมก็เลยมาใช้ไฟ เป็น เอ ซี โอ้โทษทีเป็น ดี ซี ในการใช้กลางวันตัวนี้ครับสองหลอดเนี่ยผมจะต่อไว้ แล้วก็ จะใช้ระบบสอง ระบบคือใช้กลางวันและกลางคืนได้ผมก็เลยใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้มา สับเปลี่ยนโดยวิธีการคือ สับลงไปนี่ก็เป็น ใช้จากแผงโดยตรงคือกระแส กระแสจากแผงโดยตรงคือมีการใช้ไฟตั้งแต่หกโมงเช้า ไปถึงหกโมงครึ่งตอนเย็นก็สามารถใช้ได้ยาวเลย โดยจากแผงโดยตรงส่วน พอหกโมงครึ่งตอนเย็นเราก็สามารถสลับสับเปลี่ยนมาใช้ระบบ Inverter ช่วย คือตัวนี้ครับ ใช้ระบบ Inverter ช่วยก็ เอาเบรกเกอร์ขึ้น แล้วก็สับสวิตช์ขึ้น นี่ครับนี่คือระบบสองร้อยยี่สิบโดยใช้ ไอตัวแปลงตัวนี้คืออะแดปเตอร์ตัวนี้ที่เอามาใช้กับไอ ตัวเสียบดอกลำโพงคอมพิวเตอร์ เลยเอามาแปลงเป็น ใช้กับกระแส ไฟยามค่ำคืน ก็คือตอนนี้ได้ได้เป็นสองระบบก็คือกลางวันและกลางคืนได้เลย ส่วนตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ชาร์จอีกชุดหนึ่งเป็น แบตเตอรี่ แบบเจลแล้วก็รีไซเคิล ร้อยแอมป์เอาไว้ชาร์จสำรองยามค่ำคืนถ้าไอ้สองตัวนี้ไม่พอก็จะจำใส่ครับ ด้วยกันโดยให้ รีไซเคิลนี่ออกมาช่วยของไอ้ตะกั่วกด อาจจะ ได้ ไม่เต็มร้อยแต่ก็ถือว่าได้ ยังไม่ได้แยกสลับ เบรกเกอร์ให้เขาก็ต้องรองบประมาณครับ ตัวนี้ก็ไปหาซื้อแผงแล้วแต่ไม่มี เป็นหน้ากากก็เลยใช้ไม้แทนเอาแบบ สายไฟก็ค่อนข้างจะเล็กแต่ไส้ในก็แข็งเป็นแกนแกนลวดแกนเหล็กอันเนี้ยเนี่ยไฟไฟยามยามค่ำคืนนะ ตอน ถ้ากลางคืน เรา จะสำรองไว้ใช้แล้วก็ยกเบรกเกอร์ลง บวกกับเอา Inverter ตัวนี้ ลง แล้วเราก็จะมาใช้แผงโดยตรงโดย สับสวิตช์ลงแผงอันนี้ครับลงแผงโดยตรงก็สามารถใช้แสงสว่างได้ทั้งวัน ตั้งแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็น ก็ใช้แสงสว่างทั้งวันครับส่วนเราจะใช้ โดยระบบ ที่ว่าประหยัดลงมาอีกหน่อยก็ใช้ Inverter ด้วย โดยโดยการใช้ของ คู่ขนานกับ แผงโซลาร์เซลล์โดยตรงก็นี่ โหลดกับพัดลม ครับ อันนี้โหลดกับพัดลม พัดลมติดละ นี่เป็นการ ใช้พัดลม แล้วก็ กับตู้เย็นนู่น นี่นี่คือระบบที่ผมวางไว้ก็คือตัวเนี้ยเพิ่งติดตั้งวันนี้ก็เลยเอามา รีวิวให้ท่านผู้ชม ดูนะครับอันเนี้ยอันนี้คืออยู่ศูนย์กลางคือจะผมจะตัดออกจาก สวิตช์ตัวนี้เลย ไม่ใช้ ตัดตรงมาที่นี่ แล้วก็สับสวิตช์ขึ้น เป็นการใช้ยามค่ำคืน ส่วนเอาสวิตช์ลงลงพับไฟจะติดก็นี่คือแผงโดยตรงคือใช้ยามกลางวัน อันนี้อันนี้ก็ โยงมาด้วยนี่ ยาวผมลากสายมาที่นี่ดึงสายมาก็คือ ชุดนี้คือคือชุดอของอาอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างเพราะว่าเป็นแสงเข้า อันนี้ชาร์จอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดอันนี้ก็ สวิตช์ตัวนี้ก็คือผมใช้ไอตัว power supply หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นี่แหละผมจำไม่ได้ตัวนี้นะครับก็จะใช้ เปิดสวิตช์แล้ว ใช้โดย การ เอามาแปลงสัญญาณจากแผงโดยตรงมาใส่กับ หลอดไฟตัวนี้ครับถ้าเราต้องการใช้ก็คือ สามารถปิดเปิดได้เลย นี่ตัวนี้ก็คือตัวนี้ แล้วก็พัดลมนู้นอยู่ข้างหลัง อยู่ฝั่งโน้นอีกตัวหนึ่งก็คือใช้ ดี ซี ก็คือของ power supply นี่แหละเรา อันนี้ไปเปิดให้สุนัขส่วนตัวนี้เป็น solar charger เก่าที่ผมเข้าใจว่าเสียแล้วผมมาลองดูก็เลยกลายเป็น โอเค ใช้ได้ผมก็เอามาจากแผงอีก อีกชุดหนึ่งแบ่งแบ่งจากโซนนี้มาเพราะว่าแผงบางทีชาร์จเต็มไว ผมก็จะเอาตัวเนี้ย มาใช้กับระบบ ก็คือดึงสายลงไป ใช้กับระบบอีกระบบหนึ่งก็คือถ้าแบตเตอรี่หน้าบ้านที่มันมันเหลือก็เอาไอ้ตัวนี้จำ จำชาร์จ ในตัวคราวนี้เมื่อไม่มีตัวชาร์จผมก็เลยเสียบใส่ด้วยกันชาร์จแบ่งชาร์จ นี่คือคือตัวนี้ก็อันนี้อันนี้ก็จะชาร์จอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด เหมือนกันก็คือเท่ากับตัวนี้ ตัวข้างบนก็คือ ตัวนี้เป็น เอ็ม พี พี ที แต่ตัวนี้ อ่า พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ส่วน ตัววิกไฟตัวนี้ก็ มาจากแผงโดยตรงเช่นกันคือไม่ได้ผ่านอะไร แต่ตัวนี้เป็น โมดูลปรับ เพิ่ม ลดโวลต์ได้แล้วก็เป็นกระแสที่อ่านะตัดพอพอยกขึ้นก็ตัวนี้ก็ขึ้นมาไอ้ตัวนี้ก็จะมาจากแผงโดยตรงเหมือนกันก็คือ นี่นะครับ ได้ สิบเอ็ด จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดสอง สี่ห้า วัตต์อันนี้เป็นวัตต์นะครับแจ้งวัตต์ว่าหลอดนี้สามารถกินแค่ อ่าไม่ไม่เยอะนะครับเป็นแค่ ศูนย์จุดสอง วัตต์ ก็ตัวนี้ก็สามารถปรับได้เหมือนกันว่ามี in มี out ว่าเอาออกอะไร in เท่าไหร่ ถ้าเป็นแปลงเป็นยี่สิบสี่ก็สามารถใช้ได้ถึง แปดสิบสี่โวลต์ ก็หลอดไฟตัวนี้รองรับได้ ด้วย ก็เลยกลายเป็นเอาเอาตัวนี้มามาเพิ่มเติม โดยใช้กระแสจากแผง แล้วก็เอาตัวนี้เป็นตัวปรับลด โวลต์ของเขาให้ให้ให้ได้ตามสเปคที่เราต้องการ อันนี้เราไม่ใช้เราต้องการชาร์จเพราะว่า กลางวันอยู่มันมีแสงอยู่เราก็ ปิดลง ก็ ยามที่เราต้องการใช้ก็เราสามารถเปิดใช้ได้ ตอนนี้เราก็ปิดลง เราปิดปิดเก็บไว้เพื่อที่ให้กระแสที่ชาร์จลงนี้ได้เต็มไวขึ้น ส่วนตัวนี้ เป็นตัวสำรองเวลาเสียบพัดลมด้านหลังเป็นผมใช้ระบบ ดี ซี สอง สองอันนะพัดลมผมเอามาแปลงใช้ ไอตัวมอเตอร์หม้อน้ำกับ พัดลมสั่งซื้อมาก็ใช้ได้ทั้ง ดี ซี และ เอ ซี ก็เอาตัวนี้มาใช้ ในการ ใช้พลังงานที่เขาชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วที่พลังงานมันเหลืออยู่แล้ว ก็เลยเอามาใช้ตัวนี้ ก็ ตัดลงมาตรงนี้ก็ มาใช้กับตู้เย็น ผมต่อลงมาใส่กับตู้เย็น มีพลังงาน แสงอาทิตย์ล้วนๆก็ใช้กับตู้เย็น ส่วนเครื่องซักผ้านี่ก็ พอกระแสเต็มจริงๆก็ก็ใช้เครื่องซักผ้าด้วย ก็ไม่มีอะไรก็ตามนี้ก็สามารถดึงเครื่องซักผ้า แสงสว่างและพัดลมตอนนี้ที่ใช้ได้ ก็มีเพิ่มเติมก็คือตัวชุดเบรกเกอร์หลังเต่าตัวนี้ เราสามารถประยุกต์ใช้ทั้งกลางวันและกลางคืน นี่ครับสองระบบเลย ตัดขึ้นตัดลงได้พอพอพอเราตัดลงปั๊บ ไฟก็จะดับเราตัดลงอีกไฟก็จะติดอันนี้ข้างล่างนี่จะเป็น ใช้แสงจากแผงโดยตรงแต่ข้างบนใช้ ไอ้ด้านนี้ใช้ ระบบ ดี ซี เอ ซี จากอะแดปเตอร์ตัวนี้อะแดปเตอร์ตัวนี้แปลงเป็น ดี ซี หลอดที่ผมใช้นี่รองรับได้ถึง แปดสิบสี่โวลต์ก็เป็นหลอด สั่งซื้อเป็นของระบบ ดี ซี แต่ จะใช้เป็น เอ ซี เลยไม่ได้ก็เลยต้องเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้มาแปลงเป็นใช้ระบบ ให้มันได้สอง สองช่วงคือกลางวันและกลางคืนปกติผมจะใช้แต่กลางวันเพราะลูกมานั่งทำงานอยู่ข้างล่าง ก็ใช้แสงสว่างตั้งแต่หกโมงเช้าไปถึงหกโมงครึ่ง หกโมงเย็นแสงสว่างก็ถือว่าโอเคอยู่ กับแผงโพลีสองร้อยแปดสิบวัตต์ก็ ก็ราคาก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ซื้อของมือสองมา ส่วนแบตเตอรี่นี่ก็มือสองเหมือนกันสองลูกนี้อีกลูกหนึ่งเจ็ดร้อยอีกลูกหนึ่งสี่ร้อย ก็ถือว่าช่วยเราประหยัดได้เยอะกับพัดลมอีกตัวหนึ่ง เปิดไอ้พัดลมสองตัวใช้ทั้ง ดี ซี และ เอ ซี นะครับก็พัดลมก็ถ้าเราปิดสวิตช์ลง ปิดสวิตช์ตรงนี้ลงก็ ดับ ไม่ได้ใช้งาน นี่คือดับนะ ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ ประหยัด ช่วยเราได้เยอะ กับตัวนี้ถ้าเราไม่ใช้งานจริงๆก็กลางกลางวันอยู่แล้วก็สามารถมองเห็นอะไรด้วย เราก็ปิดไว้เพื่อที่จะประหยัดไปโทษที ประหยัดพลังงานเพื่อให้เขามีการบูต กระแส แล้วก็ชาร์จเข้าแบตเตอรี่เต็ม ร้อยแล้วเราสามารถใช้ได้ตามปกติส่วนตัวนี้ ผมก็จะเปิดยามค่ำคืนก็คือตัวโหลดจาก solar charger เนี่ยก็คือหลอดหลอดตัวนี้ หลอดตัวนี้จะสว่างทั้งคืน เปิดไว้ทั้งคืนเพราะว่า มันเอาไว้เวลาเราเดินมา มองไม่เห็นมันวัตต์มันน้อยวัตต์แค่สามวัตต์แต่ใช้แสงสว่างได้ดีมากเลยยามค่ำคืน เราสามารถใช้ได้หลายรูปแบบนี้ครับปิดปิดตัวนี้ซะ นะตอนกลางวันกลางคืนก็เปิดทิ้งไว้มันไม่เปลืองไง อันนี้แค่สามวัตต์ ตอนนี้ก็เรา รู้สึกร้อนก็เปิดพัดลมไป ก็ไม่มีอะไร นี่ ถ้าเรารู้สึกว่า มันมืดไปเราก็ เปิดแสงสว่างลง มีแสงสว่าง จ้าละ รวมทั้งแสงสว่างฝั่งโน้นถ้าไปเปิดสวิตช์ตรงโน้นก็จะติดเหมือนกันแสงสว่างฝั่งโน้น คือเราเราไม่ได้เปิดสวิตช์พร้อมกัน ถ้าเราเปิดมันก็จะติดเหมือนกันก็คือตัวนี้แหละครับ เนี่ยเนี่ยเห็นนะติดละถ้าปิดก็ปิด นี่ ระบบเขาเป็นอย่างนี้ครับ สุดท้ายนี้ก็คงไม่มีอะไรมากก็แค่อยาก จะบอกกล่าวเรื่องไอ้ตัวเนี้ย เบรกเกอร์หลังเต่าที่ผมสามารถประยุกต์ใช้ทั้งกลางวันและกลางคืนได้โดยใช้ระบบเดียวกัน คือระบบ ดี ซี หลอดไฟรองรับได้ถึง แปดสิบสี่โวลต์ ก็ถ้าผม อนุกรมเป็น เป็นยี่สิบสี่แสงสว่างตัวนี้ก็จะมากขึ้นเป็น สามถึงสี่ เท่าตัวอันนี้ก็ถือว่า ใช้ประโยชน์มันได้มากๆเลยกับ ซื้อ ซื้อไอ้หลอดไฟชนิดนี้มาก็เลยกลายเป็นจุดหนึ่งที่อยากจะรีวิวให้ทุกท่านได้เห็นครับ คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ